ไปได้หมายถึงจะเอาขึ้นรถไฟฟ้าขึ้นได้
ผมก็มาจากบางซ่อน
ไปซื้อ
ข้างในปั่นได้ข้างในเข้าไปข้างหน้าตรงไอ้โรงพยาบาลศรีธัญญามีทางเข้า
สวัสดีครับ ทริปนี้วันอาทิตย์ที่ 2 กุมภาพันธ์ 2568 ครับ ทีแรกว่าจะไม่ออกปั่น เนื่องด้วยสภาพฝุ่น PM 2.5 ที่เยอะมาก และยังคงปกคลุมทั่วพื้นที่กรุงเทพ แต่พอดีพี่กำชวนออกปั่นไปสนามปั่นที่กระทรวงสาธารณสุข และผมยังไม่เคยไป โดยที่นี่มีสนามปั่นทั้งทางเรียบ และทางสำหรับเสือภูเขาที่เป็นเนินเล็กๆ ให้โรลลิ่งพอได้ความสนุก รวมถึงที่ขาดไม่ได้เลยคือเรื่องกิน จัดที่แรกข้าวหน้าเป็ดเจ้าดังริมถนนงามวงวาน และป้าติ่งกล้วยแขกพระราม 5 ที่ได้มิชลินไกด์ 3 ปีซ้อน ก่อนจะปิดท้ายด้วยก๋วยเตี๋ยวเปี๊ยก ซอยเทิดไทย 98 และสำหรับนักปั่นอย่างเรา ความสุขบางครั้งก็ไม่ได้อยู่ที่จุดหมายปลายทาง แต่ความสุขมักจะอยู่ที่บรรยากาศระหว่างทางครับ ที่นี่คือสถานีรถไฟฟ้าตลิ่งชัน เราจะนั่งจากสถานีนี้ไปลงสถานีกรุงเทพอภิวัฒน์หรือชื่อเดิมคือสถานีกลางบางซื่อ และนั่งอีกต่อเพื่อไปลงสถานีบางเขนครับ ขณะที่รถจักรยานอนุญาตให้นำขึ้นรถไฟสายนี้ได้เฉพาะวันเสาร์กับวันอาทิตย์เท่านั้น ส่วนค่าเดินทาง 20 บาทตลอดสายครับ
ต่อเดียวเลยเหรอพี่ ไปลงที่ไหนอีกครับ
ลงบางซื่อแล้วก็ต่อไปดอนเมือง
ไปรังสิตไปไหน ไปได้หมายถึงจะเอาขึ้นรถไฟฟ้าขึ้นได้
ผมก็มาจากบางซ่อน
ไปซื้อ
ผมจะไปลง บางเขนได้ไหมครับ
ได้
ต้องซื้อตั๋วใหม่
ไม่มันต้องไปต่อที่สถานีสถานีกลางบอกเขาก็ได้ว่าเราจะลงทุ่งสองห้องหรือลงบางเขน
ไปเที่ยวไหนครับนี่วันนี้
เข้าเมืองครับ
เข้าไปในเมือง
ครับผม
นู่นเลยสนามหลวงวัดอรุณน่ะ
โอ้แถวนั้นไปผมมาจากบางแคไปแถวนั้นไปบ่อยแล้วครับ
ก็เลยอยากจะมาทางนี้บ้าง
ใช่ครับยังไม่เคยเอาขึ้นรถไฟเลยมาลอง
โอ้ยขึ้นได้ครับเนี่ย
แตะก่อนนะครับแล้วก็ค่อยเข้าเลย โอเคเข้าได้เลย
ขอบคุณครับ
หรือว่า
ขอบคุณครับ
อ๋อกองจอนเลยเขาท่า
ขับเข้ามา ร้อยอะไรอ่ะ ประธานตลาดสาม อยู่สถานีเนี่ย
ปิดที่เสาร์อาทิตย์ ข้างในปั่นได้ข้างในเข้าไปข้างหน้าตรงไอ้โรงพยาบาลศรีธัญญามีทางเข้าวนไปรอบใหญ่เนี่ยแล้วมีทางเข้าโรงพยาบาลปั่นข้างในรอบได้
แต่เข้าทางนี้ไม่ได้เลย
ประตูปิดที่มันเปิดเสาร์เปิดจันทร์ถึงศุกร์
วันนี้ผมกับพี่กำเอาเสือหมอบมาปั่นครับ แต่ลองแล้วไม่เหมาะเท่าไหร่ มีช่วงหนึ่งล้อผมลื่นน้ำที่พื้นเกือบล้มอ่ะ แต่ยังดีที่ปลดคีททันครับ ทางแบบนี้ต้องเสือภูเขาถึงจะปั่นสนุก ไว้คราวหน้าต้องมาอีกที
ข้างหน้า มันจะเปียก ไหวเปล่า
อืม
จะถ่ายก็สวยนะ
ไปทางอื่นนะพี่
แต่ <laughs> เปียกไม่ไหวอ่ะ
ใช่ครับ ก็คือทางมันเป็นอย่างนี้ตลอดเลยเหรอครับ
อืม
อ๋อ
มันจะมี
ทางนี้ก็น่าจะไปได้นะเดี๋ยว
อย่างนี้ไปได้ <laughs> เปียกเยอะ
ครับ อืม เกือบล้มตกช่องครับ
เออ
ล้อปัดเลยอะ
เหรอ
ดีตลอดคลีทัน
เราจะใส่ชีสเลยนะนั่น ไปอันธรรมดาดีกว่า อันนี้ง่ายนะ
เกือบขิดเมื่อกี้
ฝั่งนี้สมบูรณ์หน่อยไม่ค่อยมีร่องใหญ่
เมื่อกี้ตกปุ๊บสลับสะบัดคีทันเกือบแล้ว
เออ หลุม
มันลื่นนี่ไง
อืม มีน้ำเลยเนี่ยเปียกเลยเนี่ย
เนี่ยทางที่
ครับ กล้วยแขกมิชลินนะครับนี่ หลายปีซ้อนด้วย
เออ โอ้ย มาเวลานั่นคิวยาวเลยนะ ไม่ได้กินนะ
วัดชลอใช่ครับพี่ ซอยเทิดพระเกียรติ7
เอาน้ำป่ะ
อย่างครับพี่
น้ำผมอ่ะ อีกชามเอาทุกอย่างนะ
อันนี้เราออกทางไหนครับพี่
คลิปหน้าเราจะพาไปไหน ไปทำอะไร รอติดตามได้เลยครับ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน ขอบคุณที่รับชมและติดตามครับ